ครับจากที่เราโพสต์ไปว่าทหารขอความร่วมมือในการปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านของท่านในพื้นที่สู้รบโดยเฉพาะ ในพื้นที่จังหวัดตราด จังหวัดตากนะครับ และก็อยู่ในตำบล แซอ นะครับทุกท่านก็เขาขอความร่วมมือมาหลังจากที่เราโพสต์แจ้งไปก็ มีหลายๆคนบอกว่าเราปั่นข่าวบ้างอะไรกันบ้างและหลายๆคนก็ยังบอกว่า กล้องนะครับมันมีรหัสผ่านมันไม่สามารถแฮ็กอะไรได้นะครับแล้วถ้าเขาแฮ็กไปเขาจะได้อะไรจากเรานะอ่ะนะให้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับให้เราดูตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นแอปกล้องที่บ้านนะแอปกล้องที่บ้านตรงนี้นะ นี่นะกล้องที่บ้านนะตอนนี้ภาพสดเวลานี้นะครับทุกท่านอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างนอกว่าสดจริงไม่สดจริง นะ เขี่ยไม่ไปแล้วนะเขี่ยมันก็ไปอยู่นะเห็นไหม อันนี้เป็นแอปกล้องที่บ้านนะอ่ะ นั่น ตรงกันไหม เหมือนกันไหม ทีนี้ นะครับ เรามาดูไอ้เจ้าแอปตัวนี้ที่ มันสามารถที่จะแฮ็กเข้ามาในระบบกล้องของบ้านเราได้นะอันนี้เป็นกล้องงูนะดังนั้นเราต้องใช้แอปกล้องงูเพราะว่ากล้องงูตัวนี้เราจะเอาเข้าไปสอดส่องภายในตัวเครื่องยนต์นะครับภายในตัว เครื่องนั่นแหละนะครับนี่แอปนี้ แอปกล้องงูส่วนมากนะมันจะแฮ็กกล้องบ้านนะครับมันจะแฮ็กกล้องบ้านนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้แอปกล้องงูนะเราสาดไปเครื่องนี้เราก็จะเห็นตามเครื่องนี้แหละนะเห็นไหม นี่นะ อย่างนี้ทีนี้นะครับ แอปกล้องงูมันแฮ็กเข้าไปที่ระบบของ กล้องบ้านได้อย่างไรนะเรามาดูตรงนี้ นี่ เป๊ะเหมือนกันไหม ภาพเดียวกันไหม ภาพเดียวกันไหม เนี่ยอันนี้แอปกล้องโดยตรงแอปของกล้องโดยตรงอันนี้แอปของกล้องงู เห็นไหม ต่างกันไหมทีนี้ เห็นไหม เนี่ย นั่นแหละปัญหาของปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่า ไอ้พวกเขมรมันแฮ็กกล้องวงจรปิดได้ นั่นหมายความว่าไอ้ ตัวกล้องวงจรปิดมันจะระบุพิกัด ละกี่จุดลองกี่จุดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ มันก็ต้อง แฮ็กไปถึงตัวมือถือของเจ้าของบ้านด้วยนะเพราะว่ามันต้องเชื่อมกันกับ กล้องที่บ้านอยู่แล้วถูกต้องไหม มันต้องเชื่อมกันกับกล้องที่บ้านอยู่แล้วมือถือน่ะ มันจะบอกพิกัดให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าสแกมเมอร์มันก็จะเก่ง พอมันเก่งมันก็สามารถแฮ็กได้ทั้ง มือถือของเรานะครับแล้วก็กล้องของเราแล้วก็ ในเครือข่าย Wi-Fi ของเรามันก็จะรู้ข้อมูลทุกอย่างเลย นะครับดังนั้นนะทหารเขาขอร้องมาทุกท่านก็ นะครับปิดเครื่องสักนิดนึงนะครับและพื้นที่ไหนที่เขาห้ามเปิดกล้องวงจรปิดนะครับคุณก็ไปถอดปลั๊กออกซะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตซะนะเพื่อความปลอดภัยของทหารที่อยู่แนวหน้านะครับอันนี้แฮ็กให้ดูอันนี้เราไม่ใช่สแกมเมอร์เรายังแฮ็กได้เลยกล้องที่บ้านของเราเองนะ